ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROPศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ตลอดจน เรื่องราวนะครับที่เรา จำเป็นที่จะต้องรู้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สำหรับในวันนี้นะครับเรื่องที่จะนำมาพูดคุยกับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก็คือเรื่องของ กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้ประกาศ ได้วินิจฉัยนะครับว่าการกำหนด ลักษณะต้องห้าม ของการเป็นผู้ใหญ่บ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับมีความขัดหรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะครับเลยสั่งให้มีการยกเลิกแล้วก็มีการสั่งให้ปรับแก้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผลแห่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกันนะครับว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วจะทำให้ เป็นอย่างไรต่อไปบ้างนะครับ ก็ประกาศสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเรื่องผลแห่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ลงที่พิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่139ตอนที่40ก ลงพิมพ์ในวันที่24มิถุนายน2565หน้า28นะครับ ก็ด้วยศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ 7-8/2565 ลงวันที่15มิถุนายน2565ว่าพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พระพุทธศักราช 2457 มาตรา 12 อนุ 11 ที่บัญญัติคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องไม่เป็นผู้ เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับก็คือในตัวของพรบลักษณะปกครองท้องที่ มาตราที่ 12 อนุ 11 เนี่ยบอกไว้ เพียงแค่ว่าถ้าเคยต้องคำพิพากษาเกี่ยวกับยาเสพติดโดยที่ไม่บอกว่า ต้องรับโทษอะไรบ้างแล้วนะครับเคยต้องคำพิพากษานั้นผ่านมาระยะเวลากี่ปีแล้วนะครับก็คือค่อนข้างที่จะกำหนดเอาไว้กว้างว่าถ้ามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ย ไม่ว่าจะฐานความผิดใดก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเคยกระทำความผิดมากี่ปีแล้วก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะต้องห้ามนะครับ การกำหนดดังกล่าวเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราที่ 26 โดยกำหนดคำบังคับ ให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลเมื่อพ้น 365 วันนะครับ นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเพราะฉะนั้นก็ มันจะไปมีผลก็ต่อเมื่อวันที่ 14 นะครับ มิถุนายน 2565 ให้ยกเลิกไอ้ตัวของ การกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดที่เป็นลักษณะต้องห้ามของการเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับและสมควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช 2457 มาตรา 12 อนุ 11 ทั้งอนุมาตราให้มีความเหมาะสมกับประเภท ของการกระทำและความหนักเบาตามสภาพแห่งข้อหาตลอดจนสอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับก็หมายความว่าในมาตราที่ 12 อนุ 11 เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นการกำหนดเอาไว้ในลักษณะคล้ายๆกันในฐานความผิดอื่นนะครับอย่างเช่นความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะครับความผิด เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งก็การเลือกตั้งนี่ก็ศาลรัฐธรรมนูญมีวินิจฉัย ยกเลิกไปแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายความผิดนะครับเขาก็เลยศาลรัฐธรรมนูญเลยวินิจฉัยว่า ให้ไปทำการ ปรับแก้นะครับให้มันเหมาะสมกับ สถานการณ์สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันต่อไปซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่กรมการปกครองนะครับ จะต้องไปดำเนินการ ประกาศณวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ชวนะไตรมาสเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็จะมีผลต่อเมื่อครบ 1 ปีนะครับวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ตอนนี้การกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดก็ยังคงเป็นลักษณะต้องห้ามอยู่นะครับพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ก็ทิ้งท้ายนะครับสวัสดีครับ